เคยรู้สึกแบบนี้กันไหมครับ มองกระจกแล้วแบบ เฮ้ยทำไมหน้าเรามันดูโทรมๆดูเหนื่อยๆจังเลย ทั้งๆที่เราก็ว่าเราดูแลตัวเองดีแล้วนะ วันนี้ล่ะครับ เราจะมาหาคำตอบกันแบบเจาะลึกเลย ว่าวิทยาศาสตร์เขาว่าอย่างไง เราจะเปลี่ยนผิวที่ดูอ่อนล้าเนี่ย ให้กลับมาเปล่งประกายอีกครั้งได้ยังไง เอาละครับ เริ่มกันเลย ไอ้ความรู้สึกหน้าโทรมเนี่ยนะ ผมว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องแบบสวยไม่สวยนะ แต่มันกระทบไปถึงความมั่นใจในแต่ละวันของเราเลยล่ะครับ แล้วก็เชื่อว่าไม่ใช่เราคนเดียวแน่ ๆ ที่กำลังเจอปัญหานี้อยู่ ใช่เลย คำถามนี้มันโดนใจมากเลยนะครับ ลองนึกภาพตามนะ แค่เราลองไปไถๆดูในโซเชียลเนี่ย โอ้โห จะเห็นเลยว่าปัญหาเรื่องหน้ามันตรงทีโซน รูขุมขนกว้าง สิวอุดตันกวนใจเนี่ย เป็นอะไรที่คนบ่นกันเยอะมากจริง ๆ แล้วสุดท้ายก็จะมาจบที่คำถามเดียวกันหมดเลยว่า แล้วจะเริ่มแก้จากตรงไหนดีวะเนี่ย คือเวลาเราพูดคำว่าผิวไม่สม่ำเสมอ หรือหน้าโทรมเนี่ย จริง ๆ แล้วมันไม่ได้หมายถึงปัญหาแค่อย่างเดียวนะครับ แต่มันเป็นเหมือนแพ็ครวมมิตรเลย ทั้งรูขุมขนที่เห็นชัดซะเหลือเกิน ผิวที่ดูหมองๆไม่ไบรท์จับไปก็สักๆไม่เรียบเนียน ไหนจะมีรอยสิวอีก บางทีก็แห้งเป็นขุย ทั้งหมดนี่แหละค่ะ พอมารวมกันปุ๊บ มันเลยทำให้เรารู้สึกว่า โห ผิวเรามันดูเหนื่อย ดูโทรมจังเลย แล้วไอ้ปัญหาทั้งหมดเนี้ยมันมาจากไหนกันแน่ คือถ้าเราอยากจะแก้ให้มันตรงจุดจริง ๆ นะ เราต้องรู้ก่อนว่าต้นตอของมันคืออะไร มาครับ มาดูกันเลยดีกว่าว่า ตัวการร้ายที่ทำให้ผิวเราดูโทรมลงเนี่ยมันมีอะไรบ้าง ปัจจัยพวกนี้อาจจะฟังดูเบสิกมากเลยนะครับ แบบว่าเคยได้ยินกันมาหมดแล้ว แต่เชื่อเถอะครับว่ามันส่งผลกับผิวเราโดยตรง แล้วก็รุนแรงกว่าที่เราคิดเยอะเลยนะ อย่างแรกเลย แสงแดดเนี่ยตัวดีอันดับหนึ่งเลยครับ ตามมาติดๆก็คือ การนอนน้อย ความเครียดสะสม ดื่มน้ำไม่พอ และแน่นอนครับ อายุที่มากขึ้นตามธรรมชาติ บวกกับพวกมลภาวะรอบตัวเราอีก ทั้งหมดนี้คือศัตรูตัวฉกาจของผิวเราเลยล่ะครับ แล้วไอ้ปัจจัยทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ยนะครับ มันไม่ได้ทำร้ายแค่ผิวชั้นนอกนะ แต่มันลงลึกไปถึงโครงสร้างผิวข้างในเลยค่ะ มันไปป่วนการผลิตเม็ดสีจนผิดปกติทำให้เกิดเป็นจุดด่างดำหรือที่เขาเรียกกันเท่ๆว่า hyperpigmentation นั่นแหละครับ ไม่พอแค่นั้นนะ มันยังไปทำลายคอลลาเจนที่ทำให้ผิวเราเด้งๆอีก แล้วที่สำคัญเลยคือ มันทำให้รูขุมขนเราอุดตันง่ายขึ้นด้วย พอเรารู้ปัญหารู้สาเหตุแล้ว ทีนี้ก็มาถึงเวลามาดูทางออกกันบ้างดีกว่าครับ ซึ่งแน่นอนว่าเราจะมาคุยกันแบบมีหลักการทางวิทยาศาสตร์มารองรับ คือมันมีงานวิจัยทางคลินิกชิ้นหนึ่งที่น่าสนใจมากๆ เขาทดลองประสิทธิภาพของส่วนผสมบางตัว เพื่อมาจัดการกับปัญหาพวกนี้โดยตรงเลยครับ ในงานวิจัยชิ้นนี้เนี่ยเขามีพระเอกอยู่ สอง ตัวครับ คือเจ้าอาร์บูตินกับไนอาซินาไมด์ คือ สอง ตัวนี้มันช่วยเรื่องความกระจ่างใสเหมือนกันนะ แต่ว่ามันทำงานกันคนละแบบครับ ตัวอาร์บูตินเนี่ยมันจะเข้าไปบล็อกตั้งแต่ต้นทางเลย คือไม่ให้สร้างเม็ดสีตั้งแต่แรก ส่วนไนอาซินาไมด์หรือวิตามิน บี สาม เนี่ยจะคอยดักจับไม่ให้เม็ดสีที่มันดันถูกสร้างขึ้นมาแล้วเนี่ยถูกส่งต่อไปที่เซลล์ผิวชั้นนอก คือเรียกได้ว่าทำงานเป็นทีมเวิร์กเลย ช่วยกันตัดวงจรจุดด่างดำได้แบบอยู่หมัดเลยครับ อ่ะก่อนจะไปดูผลลัพธ์กันเนี่ย ต้องมารู้จักค่านี้กันก่อนครับ เขาเรียกว่า ไอ ที เอ องศา หรือ Individual Typology Angle ฟังดูอาจจะวิชาการหน่อยนะ แต่พูดง่ายๆเลยครับ มันคือค่าที่ใช้วัดโทนสีผิวแบบเป๊ะๆ เป็นกลางๆเลย ยิ่งค่านี้สูง ก็แปลว่าผิวยิ่งสว่าง ยิ่งกระจ่างใสนั่นเองครับจำง่ายๆเลย สูงคือดี เอาละครับ มาถึงไฮไลท์กันแล้ว งานวิจัยนี้เขาให้อาสาสมัครใช้โทนเนอร์ที่มีอาร์บูติน สองเปอร์เซ็นต์แล้วก็ไนอาซินาไมด์อีก สามเปอร์เซ็นต์ใช้ต่อเนื่องกันไปเลย สี่ สัปดาห์ แล้วมาดูกันว่าผลลัพธ์ที่วัดออกมาได้เนี่ย มันเป็นยังไง ขอบอกเลยว่า ว้าวมากครับ ผลลัพธ์แรกที่เห็นแล้วต้องร้องโหเลย คือมาจากความรู้สึกของผู้เข้าร่วมเองเลยนะครับ มีถึง เก้าสิบหกจุดแปดเปอร์เซ็นต์เกือบจะทุกคนเลยนะ ที่รู้สึกได้เลยว่าผิวของตัวเองมันเรียบเนียนขึ้น อันนี้คือตอบโจทย์ปัญหาผิวหยาบๆสักๆ ได้แบบตรงๆเลย แล้วก็ตามมาติดๆเลยครับ เก้าสิบสามจุดหกเปอร์เซ็นต์รู้สึกว่าผิวดูเปล่งประกายขึ้น ดู bright ขึ้น นี่คือเสียงยืนยันจริง ๆ จากคนที่ใช้เลยนะคะว่า ไอ้ปัญหาผิวหมองๆเนี้ยมันจัดการได้จริง ๆ นะ แล้วที่สำคัญนะ มันไม่ใช่แค่ความรู้สึกนะครับ อันนี้คือข้อมูลที่วัดได้จริง ๆ ด้วยเครื่องมือวิทยาศาสตร์เลย เขาพบว่า ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ของผู้เข้าร่วม หรือคิดง่ายๆก็คือเกือบหนึ่งใน สี่ เลยนะ มีเฉดสีผิวที่เปลี่ยนไปอยู่ในกลุ่มที่สว่างขึ้นแบบเห็นได้ชัดเลยครับ ดูจากกราฟนี่คือชัดมากเลยครับ เห็นจุดสีดำไหมครับ นั่นคือค่าสีผิวของแต่ละคนตอนเริ่ม ส่วนจุดสีฟ้าคือตอนจบการทดลอง สี่ สัปดาห์ จะเห็นเลยว่าเส้นกราฟส่วนใหญ่เนี่ยมันพุ่งขึ้นหมดเลย ซึ่งก็หมายความว่าค่า ไอ ที เอ ของพวกเขาสูงขึ้น ผิวก็เลยสว่างขึ้น กระจ่างใสขึ้น แบบที่พิสูจน์ได้จริง ๆ ครับ แน่นอนครับว่าสกินแคร์ดีๆ เนี่ยเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังมาก แต่ว่ามันก็ยังมีวิธีอื่นๆ อีกนะ ที่เราสามารถทำได้เพื่อดูแลให้ผิวกลับมาสดใส เหมือนกับว่าเรามีกล่องเครื่องมืออยู่อะครับ มาดูกันดีกว่าว่าในกล่องของเราเนี่ยมีอะไรให้หยิบมาใช้ได้บ้าง เราแบ่งง่ายๆเลยเป็น สาม ระดับแล้วกันนะครับ ระดับแรกเลยคือเบสิกสุดๆ แต่สำคัญที่สุดก็คือไลฟ์สไตล์ของเรานี่แหละครับ ทั้งการนอน การดื่มน้ำ การทากันแดด ระดับที่ สอง ก็คือการใช้สกินแคร์ที่บ้านเนี่ยแหละครับ ใช้ให้สม่ำเสมอ และระดับสุดท้ายก็คือการพึ่งพาผู้เชี่ยวชาญไปเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นการทำทรีทเมนต์ต่างๆสำหรับใครที่อยากเห็นผลเร็วๆ ชัดๆ แต่แม้ว่าจะเลือกทางไหนนะครับ หัวใจที่สำคัญที่สุดเลยเนี่ย ก็ยังเป็นการสร้างพื้นฐานผิวให้มันแข็งแรงเข้าไว้ครับ ซึ่งทำได้ง่าย ๆ เลย สาม ข้อ หนึ่ง. ปกป้องผิวจากแดดทุกวัน สอง. ดื่มน้ำให้พอ ให้ผิวชุ่มชื้นจากข้างใน และ สาม. นอนหลับให้มีคุณภาพครับ ให้ผิวได้มีเวลาฮีลตัวเองซ่อมแซมตัวเองให้เต็มที่ เอาละครับ มาถึงช่วงสุดท้ายกันแล้ว คือการที่เราอยากจะมีผิวที่ดีขึ้นเนี่ย จริง ๆ แล้วความหมายของมันมันลึกซึ้งกว่าแค่เรื่องหน้าตารูปร่างภายนอกนะ ขนาดในงานวิจัยทางการแพทย์เขายังพูดถึงเลยนะคะว่า ความเปลี่ยนแปลงของรูปลักษณ์ภายนอกเนี่ย มันส่งผลกระทบโดยตรงไปถึงสภาพจิตใจของเราได้เลย เพราะฉะนั้นเรื่องผิวเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องความสวยความงามแล้ว แต่มันเชื่อมไปถึงสุขภาพใจของเราด้วย ดังนั้นประเด็นสำคัญที่สุดเลยก็คือ เป้าหมายของการดูแลผิวเนี่ย มันไม่ใช่แค่การลบจุดนั้น แก้ปัญหานี้ แต่มันคือการสร้างกิจวัตรที่ทำให้เรารู้สึกดีกับตัวเอง เป็นกิจวัตรที่ช่วยให้ผิวเราแข็งแรง ไปพร้อมๆ กับการสร้างความมั่นใจจากข้างในสู่ข้างนอกเลยครับ สุดท้ายนี้ เลยอยากจะทิ้งคำถามไว้ให้ได้ลองคิดตามกันดูนะครับว่า นอกจากผิวที่มันดูสว่างขึ้น ดูดีขึ้นแล้วเนี่ยคำว่าผิวที่ดีขึ้น จริง ๆ แล้วมันมีความหมายกับสุขภาวะโดยรวมของเรายังไง บางทีคำตอบของแต่ละคนอาจจะเป็นอะไรที่มากกว่าความสวยงามที่เรามองเห็นก็ได้นะครับ